นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของวัดพิพัฒน์มงคลนะครับผมนะสวยงาม นะสวยงามมากนะครับผม อันนี้ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผมที่จังหวัดสุโขทัย นะครับ เป็น <coughs> ไง เชิญชวนนะครับสมาชิก เอฟ ซี นะครับที่ท่านใดที่ อยากมานะครับนะมากราบไหว้นะครับนะสวยงามจริงๆนะครับนะ วัดพิพัฒน์มงคลนะครับผม อลังการ นับว่าได้เป็นบุญตานะครับนะ ได้เห็นนี่ก็ถือว่าเป็นบุญตานะครับสวยงามจริง เดี๋ยวไปดูข้างในครับ ดูว่าข้างในยิ่งสวยนะครับ โอ้สุดยอดมากนะฮะ อลังการงานสร้างมาก ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ลองมาชมได้นะครับความสวยงามนะครับของวัดพิพัฒน์มงคล นะครับส่วนข้างในโน่นเป็นมหาวิหารนะครับหลวงพ่อทองดำ ครับเดี๋ยวเราจะได้เข้าไป กราบไหว้นะครับผม โอ้โห <coughs> ยิ่งเข้ามาข้างในครับยิ่งกว้างนะครับยิ่งกว้างขวาง เป็นไงฮะสวยงามจริงเนาะ สุดยอดมาก